สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับวันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์ในช่วงกลางปี 2564 นะครับเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับมิถุนายนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับซึ่งเดือนนี้จะมีโปรโมชั่นนะครับช่วงโควิดก็จะลดค่าครูให้นะครับแล้วก็ มีการพยากรณ์เลข 3 ตัวท้ายของบัตรประจำตัวประชาชนเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับฟรีๆยังไงก็สนใจแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนพฤษภาคม 2564 ซึ่งเป็นเดือนแรกของช่วงกลางปีกันเลย โดยภาพรวมนะครับจะมีการโคจรยกย้ายราศี4ดวงนะครับและมีดาวศุกร์ดาวประจำตัวย้ายราศี2รอบนั่นเองนะครับ เริ่มต้นกันที่ดาวศุกร์นะครับมีการโคจรย้ายราศีคือดาวประจำตัวเนาะเข้าสู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งเกษตรนะครับมีความเข้มแข็งมั่นคงของวาสนาของคุณในวันที่ 6 พฤษภาคม 64 เป็นต้นไปดาวศุกร์เสริฐนะครับหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วก็หมายความว่า ไปสู่สิ่งดีๆได้อย่างรวดเร็วแต่มันมีดาวหลายดวงปะทะกันนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้4ดวงได้แก่อาทิตย์พุธศุกร์และราหูดาวราหูอยู่มาแล้วประมาณครึ่งปีเหลืออีก1ปีนะครับซึ่งทับราศีเกิดและลัคนากำเนิดของคุณอย่าลืมนะครับว่าดาวราหูเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงถ้าลุ่มหลงไปถูกทางมันก็ดีดีแบบคูณ2คูณ3คือคูณ คือดาวราหูคือการคูณนะครับไม่ใช่บวกคือหมายความว่าดาวศุภเคราะห์เนี่ยให้ผลที่บวกแต่ดาวราหูคือคูณครับทวีคูณไปเลยแต่ต้องทำให้ถูกทางไปถูกทางด้วยนะครับดาวราหูมาทับตัวเนี่ยมันมี นัยยะทั้งดีและเสีย เสียหมายถึง เขาเรียกว่าเห็นตัวเองดีลุ่มหลงในตัวเองนะครับหมายความว่าคำว่ามันมินเมกับคำว่าหลงตัวเองแต่ข้อดีหมายถึงว่าการสร้างความหลงไหลกับตัวเองได้นะครับให้กับคนอื่นแบบดึงดูดคนอื่นเข้ามาอย่างเงี้ยครับสร้างความหลงไหลให้ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีบ้างแต่ว่าระวังเรื่องของ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวหมายถึงว่าเห็นผิดเป็นชอบต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับพยายามพิจารณาดีๆแล้วก็สังเกตสังกาดีๆด้วยเพราะราศีพฤษภเป็นราศีวัวเนาะธาตุดินกลางธาตุคือมั่นคงหนักแน่นในอารมณ์และวัวเนี่ยหมายถึงดื้อรั้นนะครับก็แปลว่าดื้อเงียบก็ทำให้ เรามักจะผูก อารมณ์ผูกความคิดของเราเนี่ยด้วยตัวเราเองไม่ชอบฟังคนอื่นก็ฟังหูไว้หูไว้บ้างนะครับเพราะว่าเอาเก็บคำที่เตือนที่คนอื่นเขาพูดเนี่ยมาใส่ใจบ้างเพราะว่าไม่งั้นเราดื้อรั้นอาจจะเกิดผลลัพธ์ที่เสียหายได้นะครับต้องระวังตรงจุดนี้ ทีนี้ ดาวพุธราหูคู่คดีความ แต่ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคดีความกับทุกคน หมายถึงว่าสูงสุดคือเป็นคดีความ ระวังเรื่องของเอกสารสัญญานะครับ เวลาทำอะไรก็ คิดหน้าคิดหลังดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำ ดาวศุกร์โคจรเข้ามาดวงแรกอย่างที่บอกไปคือ 6 พฤษภาคม 64 คือดาวประจำตัวเนี่ยเจอ ช้ำเงินช้ำรัก ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับ มาจาก การงานเนาะ มากลุ่มตัวเนี่ยบ้างานก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่อย่างที่บอกไปว่าต้องทำให้ถูกทาง ทีนี้มันเกิดช้ำเงินช้ำรักหมายความว่าระมัดระวังดาวราหูคือความอยากได้ใครมี คือความโลภ คืออยากได้อะไรจะต้องเอาให้ได้ ราศีธาตุดินกลางธาตุมันอยากได้มันต้องเอาให้ได้ ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยช้ำเงินหมายถึงว่าเราก็จะด้วยการใช้เงินหมดหน้าตัก คือเป็นหนี้ฉันก็ไม่กลัว เพราะอยากได้ไง อะไรแบบเนี้ย ก็หมายความว่าจะเป็นหนี้สินได้ ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับ มันไม่พึงปรารถนา มันไม่พึงใจ คือตอนแรกก็ดีใจอยากได้ แต่พอได้มาเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย มันก็ว่าดูอย่างนี้ไม่ทำดีกว่า ไม่ซื้อดีกว่า มันก็สายเกินไปแล้ว อะไรแบบนี้นะครับ ต้องระวัง ทีนี้ความรักเหมือนกันนะครับ ความรักเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่ ต้องระมัดระวังเรื่องของการเห็นผิดเป็นชอบเนาะ ใครเตือนใครอะไรก็ฟังไว้ แล้วก็สังเกตสังกาดีๆนะครับ อย่าไปยึดมั่นว่า มันไม่ใช่หรอก มันอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ กลายเป็นว่าโดนสวมเขาไม่รู้ตัวนะครับ ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วย หมายถึงว่าคนโสดที่มีคนเข้ามาด้วย ก็ต้องระมัดระวังพิจารณาดีๆ เพราะดาวศุกร์เสริฐหมายถึงการรักง่ายหน่ายเร็ว รีบในความสัมพันธ์เกินไปนะครับ ต้องระวังตรงจุดนี้ต่อไปดาวอาทิตย์นะครับ จะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่ 15 พฤษภาคม 64 ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขเนี่ย กลุ่มตัวหมายความว่าคุณเนี่ยโดดเด่นขึ้นมามากๆ มีเสน่ห์ พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำมีเสน่ห์ แล้วก็มีดาวอาทิตย์หมายถึงว่าคู่ทรัพย์คู่บารมีนะครับ เพราะเป็นคู่สมพลนะครับ โอ้ดีไปหมด ก็มันก็จะหลงตัวเองไงทีนี้พอดาวราหูอยู่ก็กลายเป็นว่าระมัดระวังเรื่องของการเปิดเผย การทำอะไรที่แบบโอ้อวดว่าตัวเองมีตัวเองได้ตัวเองเด่นอย่างเงี้ยนะครับ จะเกิดเพศภัย เพราะว่าเกิดสุริยคราสในดวงชะตา อาทิตย์กุมดาวราหูเนี่ยเป็นคู่สุริยคราสนะครับ กลายเป็นว่า โดดเด่นและเป็นภัยนะครับ โอ้อวดเกินไป มีอย่างดีสุดคือนินทาว่าร้ายลับหลัง อย่างร้ายคือการถูก ใส่ร้ายใส่ความ การถูกแทงข้างหลัง การถูกทรยศหักหลัง ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย พยายามปกปิดเอาไว้บ้างนะครับ อย่าเปิดเผยรู้แต่วงในของเราหรือรู้แต่ครอบครัวของเราอย่าไปเปิดเผย อย่าไปแสดงตัว อย่าไปโอ้อวดนะครับ ต่อไปดาว จะมีการโคจรโยกย้ายราศีในวันที่ ในเดือนมิถุนายนนะครับ เดือนที่2 2564 ขออภัยครับ ทีนี้จะมีการโคจรย้ายราศี3ดวงนะครับ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยเริ่มต้นกันที่ดาวอังคาร ดาวศุกร์นะครับ โคจรย้ายราศีในเดือนที่แล้วลืมไป1ดวง โคจรเข้าสู่ราศีเมถุนไปกุมกับดาวอังคารได้คู่มิตรในวันที่ 31 พฤษภาคม 64 ก็ได้มิตรคอยช่วยเหลือในภพการเงิน ทีนี้ดาวอังคารย้ายราศีแล้วนะครับ ในเดือนมิถุนายนดวงแรกในวันที่ 2 มิถุนายน 64 ไปสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งนิจหมายถึง วินาศนะครับมาอยู่เรื่องของสังคมแปลว่าคุณจะ ออกจากพื้นที่สังคมมาอยู่พื้นที่ส่วนตัวหมายถึงการปิดเงียบการเก็บตัวนะครับหรือบางคนได้เดินทางไกลนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะไปทางไหนเนาะก็หมายความว่าตัวเราเนี่ยพยายามคือจะสันโดษมากขึ้นก็ดีนะครับเป็นการโปรเทคตัวเองก็ถือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะ ต้องมาพิจารณาความเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับว่าตัวเองเป็นยังไงอะไรยังไงเพราะว่า คำว่าวินาศหมายถึงเบื้องหลังนะครับและก็หมายถึงเพศภัยที่มาโดยไม่รู้ตัวด้วยมันหมายถึงการพลิกผันนะครับที่เราไม่รู้ตัวต้องระมัดระวังตรงจุดนี้แล้วก็เข้าสู่ภพ สาชสังคมแปลว่ามี เขาเรียกว่าอะไรมีเรื่องลับๆในสังคม อาจจะมีภัยเงียบอะไรแบบนี้นะครับต้องระมัดระวังเป็นรอยต่อของเดือนพฤษภาคมเนาะต่อไปเดือน มิถุนายนจะมีดาวโคจรย้ายราศีอีก2ดวงนะครับคือดาวอาทิตย์ ดวงที่2โคจรย้ายราศีในวันที่15มิถุนายน64ได้ตำแหน่งราชาโชคในราศีเมถุนนะครับก็อยู่ภพการเงินก็ถือว่ามีโชคมีลาภมีคนนำ สิ่งต่างๆมาให้ง่ายๆนะครับซึ่งดาวอาทิตย์มาจาก พันธุนะครับก็หมายความว่า บ้านรถที่ดินอสังหาอาจจะมีลักษณะของการกู้ซื้อบ้านซื้อรถนะครับซื้ออสังหาเพราะ ว่า มันมีเครดิตที่ดีนะครับสามารถทำได้นะครับก็ได้ง่ายๆนะครับหมายถึงกู้ผ่านง่ายอะไรแบบนี้นะครับ ดาวศุกร์จะมีการโคจรย้ายราศีดวงสุดท้ายนะครับในเดือนมิถุนายน ในวันที่25มิถุนายน64ในราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชคไปกุมกระดาวอังคารภพวินาศนะครับได้คู่มิตรด้วยหมายความว่าได้ทั้งราชาโชคและคู่มิตรในภพเพื่อนฝูงพี่น้องและคนในสังคมแปลว่าจะมีสังคมคอยช่วยเหลือมีเพื่อนคอยช่วยเหลือมีมิตรคอยช่วยเหลือนะครับ แล้วเกิดผลประโยชน์ที่ดีด้วยและได้ง่ายเป็นราชาโชคนะครับก็ถือว่ามีราชาโชค2ตัวเลยในเดือนมิถุนายนก็ถือว่ามีอะไรดีๆเข้ามาเหมือนกันนะครับก็ ผลประโยชน์ก็จะได้ในจุดๆนั้นไปนะครับต่อไปในเดือนที่3กรกฎาคม2564ในช่วงกลางปีเนาะ โดยภาพรวมจะมีการโคจรโยกย้ายราศี6ดวงครับค่อนข้างมากพอสมควรและมีดาวพุธนั้นย้ายราศี2รอบ ดาวพุธย้ายดวงแรกนะครับจากราศีพฤษภเข้าสู่เมถุนในวันที่2กรกฎาคม64ได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงนะครับใน ภพการเงินเนาะก็ถือว่าคุณจะมีแผนเรื่องของการเงินมีการ พูดคุยปฏิสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือเป็นลักษณะของการ มีไหวพริบเรื่องของการเงินที่ดีนะครับก็ถือว่ามีอะไรดีๆแล้วจะได้ความมั่นคงเกี่ยวกับการเงินด้วยนะครับเพราะได้ตำแหน่งเกษตรนั่นเองนะครับหมายถึงว่าการเงินเนี่ยมีความเสถียรมากนะครับก็ได้เงินได้ทองค่อนข้างโอเคเลยต่อไปใน เดือนนี้จะมีการโคจรยกย้ายราศีนะครับ ต่อไปคือดาวอาทิตย์ย้ายราศีในวันที่17กรกฎาคม64ได้ตำแหน่งมหาจักรในราศีกรกฎนะครับ ในภพเรือนของ อาสาชะนะครับหมายถึงสังคมเราจะต้องโดดเดี่ยว เหนื่อยและลำพังนะครับหมายถึงว่าการทำเพียงลำพังใน ท่ามกลางสังคมและตำแหน่งมหาจักรหมายถึงความโดดเด่นคุณจะโดดเด่นท่ามกลางคนอื่นแต่ต้องทำเพียงลำพังนะครับ มหาจักรหมายถึงการหมุนวงคือการวิ่งเต้นนะครับวิ่งเต้นเพื่อให้ได้มาซึ่งชื่อเสียงหรือการวิ่งเต้นทำอะไรเพื่อสังคมแล้วคุณจะเกิดความโดดเด่นขึ้นมาในสังคมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันจะเป็นเครดิตเป็นความโดดเด่นเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้นะครับในสังคมถือว่าโดดเด่นดูดีมากเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ต้องเหนื่อยนะและต้องทำเพียงลำพังด้วยนะครับเพราะดาวอาทิตย์หมายถึงอีโก้หมายถึงการหยิ่ง ในศักดิ์ศรีก็เลยแบบว่าไม่ขอร้องความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่ทำเองนะครับแต่สุดท้ายได้นะมันมหาจักรเนี่ยหมายถึงว่ามันบังคับให้เราได้ในสิ่งนั้นนั่นเองนะครับแต่ต้องได้มาด้วยความพยายามต่อไปจะมีการปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนะครับเนื่องจาก ดาวอังคารกับดาวศุกร์ย้ายราศีพร้อมกันในวันที่ 20 กรกฎาคม 64 ดาว2ดวงนี้เป็นดาวคู่มิตรครับแต่ว่าย้ายพร้อมกันเนี่ยแปลว่ามันจะบังกันสนิทองศาซึ่งจะมีช่วงเวลาอยู่นะครับก็เจาะลึกในรายเดือนเพิ่มเติมเอานะครับทีนี้ โดยภาพรวมเนี่ยคือมันโคจรพร้อมกันใช่ไหมในวันที่ 20 กรกฎาคมเนี่ย มิตรกลับมาเป็นศัตรูนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ก็ อย่าทำการเซ็นค้ำประกันอย่าลงทุนอย่าร่วมหุ้นในช่วงวันที่3หน้า3หลังของวันที่30ขอโทษนะครับ20 กรกฎาคมนะครับมันจะ มิตรกลายเป็นศัตรูหมายถึงว่า ภายหลังนะจะแตกกันจะ ขัดแย้งกันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับเยอะแยะมากมายต้องระวังตรงจุดนี้นะครับ และมีดาวพุธย้ายราศีดวงสุดท้ายในวันที่ 20 กรกฎาคม 64 วันเดียวกันเลยนะแต่คนละราศีก็ถือว่ารอดไปดาวพุธเนี่ยเข้าสู่กรกฎนะครับเสิร์ชด้วยหมายถึงว่าการที่ทำอะไรรวดเร็วคิดรวดเร็วเนี่ยจะตกหล่นรายละเอียดได้เพราะอย่าลืมว่ามนุษย์เราเนี่ยคิดปุ๊บทำปั๊บคือขาดการวางแผนขาดการ จัดเตรียมจัดการกลายเป็นว่า ปัญหาอะไรที่โฟกัสก็จะรอดอันไหนที่ไม่โฟกัสเนี่ย จะหรือเขาเรียกว่าหลุดโฟกัสเนี่ย จะเกิดปัญหาแล้วเราต้องวิ่งแก้นะครับหมายถึงว่าต้องทำหลายรอบทำหลายทีหลายครั้งเนี่ยมันจะเกิดปัญหาตรงจุดนี้นะครับแต่เอาตัวรอดได้ดีนะครับข้อดีคือหมายถึงว่ามีวิธีการเอาตัวรอดได้ดีนะครับก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ นะครับเดี๋ยวมันเกิดข้อผิดพลาดจะเกิดขึ้นพยายามวางแผนไว้ล่วงหน้ามีสติทุกครั้งนะครับสติมาปัญญาเกิดต่อไปในเดือนสิงหาคม 2564 เดือนสุดท้ายนะครับมีการโคจรโยกย้ายราศี4ดวงนะครับและมีดาวพุธย้ายราศี2รอบอีกแล้วนะครับเริ่มต้นกันที่ดาวพุธย้ายราศีนะครับจาก กรกฎเข้าสิงห์ในวันที่5สิงหาคม64เสิร์ช นะครับเหมือนเมื่อกี้ที่บอกไปว่าระมัดระวังเรื่องของการทำอะไรด้วยความรวดเร็วเกินไปเนี่ยจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับจะดีกว่า ได้ตำแหน่งมหาจักรหมายถึงมีอำนาจในเรื่องของการพูดการสื่อสารการเจรจานะครับก็กลายเป็นว่า ได้ดีด้วยคำพูดนะครับแต่ร้ายก็เพราะคำพูดหมายความว่า พูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากมีสีนะครับก็ระมัดระวังตรงจุดนี้หมายถึงพูดอะไรให้มันมีสาระพูดอะไรที่มันมีประโยชน์อย่าพูดอะไรที่มันแบบน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งลงเหลงอะไรเงี้ยไม่เอาเพราะไม่งั้นน่ะมันก็มีแต่ความเดือดร้อนเข้ามาสู่และไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะครับต้องระวังตรงจุดนี้เพราะดาวพุธเป็นมหาจักรแปลว่าพูดมากครับ แต่พูดมากในที่นี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียหมายถึงว่า ถ้าพูดมากไร้สาระเนี่ยคนก็เบื่อเอื่อมนะครับไม่เอาก็หลีก หนีจากตัวเราไปนะครับแต่ มันจะได้ดีจากคำพูดที่เราแก้ไขมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่ามีดีมีเสียอยู่ที่ว่าเราเลือกเราคิดเราทำแบบไหนเนาะต่อไปดาวดวงที่2ในเดือนสิงหาคมคือดาวศุกร์ย้ายราศีจากราศีสิงห์เข้าสู่กันในวันที่14สิงหาคม64ได้ตำแหน่งนิจนะครับระมัดระวังเรื่องของการเงินและความรัก เป็นนิจหมายถึงน้อยนะครับก็หมายความว่าฝืดเคืองเรื่องของการเงินนะครับพยายามจัดสรรเรื่องของการเงินแล้วก็จะเอาตัวรอดได้ส่วนความรักเนี่ยมันจะมีการจืดจางมีรักห่างเหินอะไรเงี้ยนะครับก็พยายามพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีด้วยนะครับทุกอย่างก็จะโอเคขึ้นซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนาะอยู่ในภพเรือนของ อยู่ปุตตะเนี่ยไหมรักจืดจางนะครับความพึงพอใจมันมีน้อยนะครับหมายถึงว่า มัน แรกๆอ่ะมันก็ดีเนาะรักโปรโมชั่นแต่ ช่วงนี้มันจะจืดจางนะครับพยายามเติมความหวานให้แก่กันพยายามทำกิจกรรมร่วมกันพยายาม ไปเที่ยวไปอะไรแบบนี้นะครับไปเดทกันเนี่ยก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปดาวดวงที่3คือดาวอาทิตย์จะมีการโคจรย้ายราศีนะครับเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่17สิงหาคม64หน้าตำแหน่งเกษตรเนี่ยหมายถึงมีไอเดียเยอะแยะมากมายที่จะทำนะครับแต่มันวุ่นไปหมดเลยแต่มันเกิดความมั่นคงได้ในอนาคตมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ โปรเจกต์ใหม่ๆอยู่ในภพพันธุหมายถึง เข้มแข็งมากๆเลย มีเกณฑ์ได้อสังหาบ้านรถที่ดินนะครับแล้วก็มีครอบครัวด้วยนะครับหมายถึงว่าอาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานการจดทะเบียนนะครับก็มีลักษณะนี้ด้วยส่วนดาวดวงสุดท้ายคือดาวพุธนะครับจะมีการโคจรโยกย้ายราศีในวันที่23สิงหาคม64เข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตรมีอำนาจมากนะครับหมายความว่าในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึงสิงหาคมถ้าใครมีปัญหาอะไรเนี่ย สามารถแก้ไขได้ในช่วงปลายเดือนนี้เลยนะครับ สิงหาคม เพราะว่าอำนาจของดาวพุธคือการแก้ไขการเอาตัวรอดได้นะครับ ก็จะสามารถเอาตัวรอดด้วย สติและปัญญานะครับ วางแผนทุกครั้งก่อนจะทำอะไร และมีสติทุกครั้งสติมาปัญญาเกิด สามารถแก้ไขสถานการณ์อยู่ในความควบคุมของเราได้ และไปสู่ประสบความสำเร็จได้ง่ายด้วยนะครับ ยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ในช่วงกลางเดือนนี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่ว่าคุณคิดคุณเลือกคุณทำอย่างไรนะครับ ก็จะได้ผลแบบนั้นนะครับยังไงก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ